ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้มีหนุ่มรัสเซียคนหนึ่งเขาได้ประดิษฐ์รถมอเตอร์ไซค์พลังไอน้ำขึ้นใช้เองโดยไม่ต้องง้อน้ำมันอีกต่อไป และได้มีการโพสต์คลิปลงในโลกออนไลน์ โดยในการทดลองวิ่งครั้งแรกจะสังเกตว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขามีควันออกมามากมายและควันเหล่านั้นจริงๆแล้วเป็นไอน้ำ ซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดมลพิษและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ขับขี่ ตลอดจนสุขภาพของเพื่อนร่วมทางบนท้องถนน ขณะทดลองวิ่งเขายังได้บีบแตรโชว์อีกด้วยซึ่งมีเสียงเหมือนหวูดของรถจักรไอน้ำสมัยก่อนนั่นเอง ในการทดลองวิ่งครั้งนี้มอเตอร์ไซค์ของพ่อหนุ่มคนนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว โดยในคลิปเขายังแสดงให้เห็นอีกประโยชน์ของรถมอเตอร์ไซค์พลังไอน้ำของเขาคือ สามารถมีน้ำร้อนทานได้ตลอดเวลาที่ไหนก็ได้ตามต้องการ